สวัสดีค่ะ วันนี้โมโมมิมี่เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกปลาดุกย่างแบบง่ายๆนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีหอมกระเทียมย่างค่ะ พริกป่นค่ะ ปลาดุกย่างค่ะ อันนี้แกะ แกะก้างเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่เนื้อค่ะ เราจะนำส่วนประกอบไปตำกันค่ะ ค่ะ เราก็นำหอมกระเทียมเข้าไปเลยค่ะ ในครก แล้วก็ตำค่ะ ตำหอมกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันละเอียดแล้วนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ เราไม่ได้เน้นละเอียดมากนะคะ เพราะทำทานเองค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปเลยค่ะ ตำต่อเลยนะคะ ค่ะ ตำเนื้อปลาดุกเข้ากับกระเทียมหอมที่ย่างแล้วค่ะ ตำเข้ากันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นเลยค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะนะคะ ชอบไม่เผ็ดก็ใส่พริกน้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตำต่อ ตำให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ก็ได้ส่วนประกอบของพริกทั้งหมดที่ตำแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนประกอบทั้งหมดไปผัดนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนำพริกที่เราโขลกเมื่อกี้เนี่ย ใส่ลงไปเลย คั่วค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ คั่วไปสักพักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเรามาปรุงรสกันด้วยผงชูรสเลยค่ะ โอ้ยหก น้ำปลาค่ะ เราจะคั่วต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ หอมมากเลยค่ะ ฉุนด้วย น้ำพริกปลาดุกย่างแบบง่ายๆค่ะ ปลาดุกเราก็ซื้อมาจากตลาด แกะเอาแต่เนื้อค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ เราจะนำ เดี๋ยวจะนำน้ำพริกลงไปใส่ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาดุกย่างแบบง่ายๆ สไตล์มูมูมิมี่เข้าครัวค่ะ ทานกับผักสดนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราค่ะ ก็จะมีใบโบก แตงกวา มะเขือ ขมิ้นขาวค่ะ ผักอื่นๆก็ได้ที่เราชอบทานนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆแบบง่ายๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ